แม่พันธุ์มาจาก ที่บ้าน บ้านอาโลหรือบ้านนาดีนะพ่อตอนนั้นน่ะเราไปน่ะ บ้านอาโลบอก
ครับ
ค่ะแถวบ้านอาโล ป้าว่าจะมาเลี้ยง เลี้ยงกินกันในครัวเรือนเนาะสัก ป้าลงทุนตอนนั้นประมาณ พันหนึ่งมามันมันไม่ออกมันก็ตายป้าก็เลย ไปซื้อมาอีกพันหนึ่งเป็นสองพันเนาะรอบสองมันก็เลยอืมมาออกดีก็เลย ป้ามาทำรอบแรก ได้เจ็ดกิโล
อืมตอนตอนแรกเนี่ยเราเรารู้การขั้นตอนการเลี้ยงไหมหรือเอาให้มันแค่แค่รู้ให้มันออกไข่แล้วเพื่อที่จะ
ป้า ค่ะ ค่ะ ป้าก็ไปไปถาม
อ๋อ
ที่ที่บ้านเขานั่นแหละเขาเลี้ยงมา บอกขั้นตอนทำยังไงยังไงเขาก็แนะนำบอกว่า เดี๋ยวพอมันจะจะวางไข่แล้วมันออกปีกแล้วมันจะวางไข่แล้วมันจะร้อง วางไข่ป้าก็เลยทำอย่างที่เขาแนะนำมาเนาะ อืมก็เลย ลองดูสักครั้งหนึ่งจับได้ประมาณเจ็ดกิโลก็มี พวกน้องๆแหละก็บอกว่าไหนเลี้ยงจิ้งหรีดน่ะ เอามาดูซิจะขายยังไงป้าที่แรกป้าก็ขายกิโลละร้อยยี่สิบเนาะทางนู้นเขาขายกิโลละร้อยป้าก็ เออเห็นเขาบอกว่า เขาขายกิโลร้อยยี่สิบ เอาไหมสนใจไหมเออเอามากินดูคนละครึ่งกิโล บอกเอออร่อยดีป้าบอกเออก็มีคนสนใจนะถ้างั้นขยายบอกพ่อขยายให้สักอีกบ่อหนึ่งเป็นสองบ่อเนาะเป็นสองถังอืม พอ จากสองถัง ป้าจับได้ถังประมาณสิบกิโลสิบสองกิโลสองถังป้าก็เลยขยายมา เป็นสี่ถัง พอได้สี่ถังทีนี้ หลานๆเขามาเทศกาล จากสงกรานต์ เขาก็มาดูเขาก็มาซื้อไปกรุงเทพเขาก็ไป
ครับ
ไปไปเจอเพื่อนเขาอะ อยู่บ้านสัจจังนี่แหละที่ทางนู้นนะเขาทำเยอะเขาบอกเขาไม่มีตลาด
ครับ
เขาก็เลยมาหาป้านี่แหละเขาบอกว่า ป้าเลี้ยงจิ้งหรีดอะมีหลานอยู่กรุงเทพแนะนำบอกว่าป้ามีตลาดบอก อืมจะว่าป้ามีตลาดก็ ก็ได้นะเพราะเจ้าของเดิมเขาอยู่บ้านอโลน่ะเขาก็รับซื้อกิโลละร้อยเขาบอกว่าถ้าป้าไม่มีตลาด ป้าเลี้ยงอ่ะหนูจะรับซื้อคืนนะกิโลละร้อยเพราะเขาว่าทอดขายตลาดสุรินทร์อะไรก็ได้แต่ป้าไม่เคยได้ไปส่งเจ้าของเดิมหรอก คนที่สัจจังนี่แหละ เข้ามาหาตลาดป้าก็เลยแนะนำที่นี่เขาอ่ะ เขาไปเรียนรู้มาจากบริษัทที่นครราชสีมาเขาบอกว่า
ครับ
ป้าทำอย่างเงี้ยไม่ถูกนะจิ้งหรีดเราอ่ะจะไม่อร่อยถ้าป้าจะจะเลี้ยงขยายให้มันเยอะเหมือนทางสัจจังน่ะ ป้าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เขาก็มาแนะนำบอกวิธีมัดแผง วิธีให้น้ำให้อะไรมันอะเขาให้เอาไอ้ไม้ไผ่นี่แหละมาผ่าเป็นสองซีกเลยจ้ะแล้วมาใส่แกบดำแล้วก็วางตรงไอ้เป็นรางน้ำให้มันกิน แล้วก็เขาบอกวิธีทำกัดกล่องกระดาษแล้วก็มาหักเป็นมุมมันจะได้หัวอาหารจะไม่ร่วงจะไม่อะไรเขาแนะนำดีมากเลยอ่ะ
อืม ครับ
อืมชื่อลุงนายลุงนายเนี่ย มาหมดครอบครัวเขาเลยนะเขามาหาตลาดที่เนี่ยเขามาแนะนำการการเลี้ยงจิ้งหรีดให้ป้าน่ะป้าก็ได้ความรู้มาจากพวกเขาเพราะเขาอะไปเรียนรู้มาจากบริษัทนครราชสีมาเขาบอกว่าหัวละพันน่ะที่เขาที่เขาไปเรียนมาน่ะอืมแต่เขาไม่ได้แนะนำเขาบอกว่าให้ไปดูเอาเองการมัดแผงการวางหัวอาหารไม่ให้มันร่วงทำยังไงไม่ให้มันตายเขาบอกว่าทีแรกอ่ะป้าให้กินผักใช่ไหมจิ้งหรีดป้าก็ตายบอกทำไมจิ้งหรีดป้าน่ะตายเยอะมันออกเยอะก็จริงแต่ทำไมมันตายไปครึ่งหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยเขาบอกป้าหยุดเลยกินกินผักมันก็ดีแต่มันเสียไอ้ตรงที่ว่ามันโตแล้วมันจิ้งหรีดมันตายจ้ะก็เลยเขาให้เราให้หัวอาหารอย่างเดียวเน้นหัวอาหารอย่างเดียวเลยจิ้งหรีดมันก็มันอร่อยเขาว่างั้นไม่ต้องไม่ต้องผักถ้าผักอ่ะก่อนเราจะจับแล้วค่อย
อืม ไม่ให้กิน
ฮะเราอดอาหารสักคืนหนึ่งสองคืนเราก็จับได้ไม่ต้องเลี้ยงให้กินผักตั้งแต่แรกมาเพราะจิ้งหรีดเขาอะจะตายจริงด้วยน่ะมันมันเริ่มจะไข่แล้วอ่ะมันจะออกปีกมันจะไข่แล้วทำไมจิ้งหรีดมันตายเป็นครึ่งถังเป็นครึ่งหนึ่งอ่ะอืมสิบประมาณสิบกิโลอะมันเหลือแค่ประมาณห้ากิโลอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมันมันเสียไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยมาแนะนำบอกป้าหยุดเลยป้าไม่ต้องให้
ให้กินก็กินตอนที่จะขาย
จ้ะ ที่เราจะจับขายแล้วน่ะถึงจะให้กินฟักทองอะไรก็ได้พวกมะละกอสุกกล้วยน้ำว้าป้าก็เลยมาทำเหมือนอย่างเขาก็เลยขยายพวกเขาอ่ะเจ้าหนึ่งมีแต่สามสิบโบอืมตอนตอนตอนเข้ามาดูของป้าได้ได้สี่ห้าบ่อเนี่ยบอกป้าทำไปเลยทำเยอะๆเผื่อยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาจะจะมาเอาทางนี้ไปช่วยขายก็ได้ถ้าป้าไม่มีตลาดยังไงอ่ะพวกเขามีแต่ตลาดเข้ามาจากไออะไรนะที่แหล่งท่องเที่ยวหาดใหญ่พัทยาอะไรเนี่ย
อืมครับ
ค่ะพวกพวกลูกค้าเขาอะที่มาหรือไม่ก็โรงเกลือเขาว่างั้นอะเขาอะทำทำหมดตระกูลเขาเลยนะเจ้าหนึ่งมีแต่สามสามสิบบ่ออย่างเงี้ยเขาบอกเขาส่งที่เป็นตัน ให้ทำยังไงให้มันได้เยอะเขาว่างั้นตลาดเขาก็ไม่ไม่นั่นด้วย ไปตลาดไทยก็ได้อะไรก็ได้ตลาดเขารองรับเยอะ
อืม
เขาทำทีหลังป้านะ
ครับแล้วตอนนี้ตลาดแถวบ้านเราเนี่ยคือยังไงครับเวลาเราทำเสร็จก็ส่วนมากที่คนมารับซื้อ
อืม ก็ ก็เนี่ยป้าขายแต่แถวบ้านบ้านเรา
อืมขายที่บ้านบ้านเราก็หมด
ค่ะ คือ
ไม่พอ
ไม่พอป้าขายปราสาททองขวาว
อืม
แค่นี้หมดแล้วป้าไม่เคยถึงเมืองเลยจิ้งหรีดป้าจ้ะ
ครับ ครับ ขายขายนี่คือเราก็คือยังไม่สุกนะก็เป็นตัวจับเป็นตัว
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เขาสั่ง
ทางอำเภอถ้าอย่างเกษตรแปะอะไรเขาต้องการก็โทรมาแล้วป้ามีจิ้งหรีดไหมบอกว่ามีป้าทอดให้หน่อยนะกิโลเท่าไหร่ป้าบอกถ้าทอดสุกแล้วกิโลละสองร้อยเขาก็อืมถ้าเขาจะเอาสองกิโลสามกิโลก็แล้วแต่เขาโทรมาเขาบอกเขาเขาทำไม่อร่อยเหมือนป้าถ้าป้าป้าทอดนะอร่อยก็ว่างั้นเกษตรผ่องใสอ่ะชื่อเล่นก็ชื่อเกษตรแปะเกษตร
อืมครับ